อย่ามัวแต่หาเงินเพื่อไปใช้ในโรงพยาบาล หาเงินแทบตาย สุดท้ายหมดไปกับค่ารักษา ตกม้าตายเอาง่ายๆ เพราะลืมวางแผนสุขภาพ ปิดความเสี่ยงค่ารักษายังไง ไม่ให้กระทบกับเงินเก็บ เราทุกคนรู้ดีว่าการมีเงินเก็บมากมายเป็นเรื่องที่ดีและมั่นคง แต่เคยถามตัวเองไหมครับว่าถ้าสุขภาพย่ำแย่ป่วยหนักขึ้นมาเงินที่มีอยู่จะหมดไปเท่าไหร่กับค่ารักษา ดังประโยคที่ว่าอย่ามัวแต่หาเงินเพื่อใช้ในโรงพยาบาล คือประโยคที่คอยเตือนสติ ให้เราหันมาวางแผนเรื่องสุขภาพ ไม่มาตกม้าตายเอาง่ายๆ ถ้าไม่อยากให้การเงินสะดุดหรือติดขัด เราควรมองเรื่องวางแผนประกันสุขภาพและการเงินให้เป็นเรื่องเดียวกัน เพราะสุขภาพมีค่าไม่แพ้เงินครับ ฉะนั้นมาเริ่มวางแผนสุขภาพระยะยาว ด้วยการทำประกันสุขภาพและโรคร้ายแรง ปิดความเสี่ยงเรื่องค่ารักษาพยาบาล ไม่กระทบกับเงินเก็บสะสมที่มีอยู่ แต่สำหรับใครที่กังวลเรื่องการจ่ายค่าเบี้ยที่สูงขึ้นตามอายุ ผมขอพาไปรู้จักกับสัญญาเพิ่มเติม UDR หรือก็คือความคุ้มครองสุขภาพที่สามารถแนบไปกับประกันชีวิต ควบการลงทุน Unit Link สัญญาเพิ่มเติม UDR มาในคอนเซปต์คิดเผื่ออนาคตเก็บเงินล่วงหน้าเพื่อให้เพียงพอต่อค่าใช้จ่ายที่สูงขึ้นในอนาคต อธิบายแบบง่ายๆก็คือในช่วงวัยทำงานที่ยังมีกำลังจ่ายค่าเบี้ยมากๆ เราก็จ่ายค่าเบี้ยมากขึ้นตั้งแต่ตอนนี้เลย เพื่อไม่ให้เป็นภาระตอนที่เราอายุเยอะขึ้น ซึ่งเป็นวัยที่เสี่ยงโรคมากกว่าเดิม แต่กลับจ่ายค่าเบี้ยไม่ไหว โดยค่าเบี้ยจะไม่ปรับเพิ่มตามอายุเหมือนประกันสุขภาพทั่วไป นอกจากนี้การทำประกันชีวิตควบการลงทุน คู่กับสัญญาเพิ่มเติม UDR เมื่อเราจ่ายเบี้ยประกันภัยไปหลังจากหักค่าใช้จ่ายต่างๆ จะนำไปลงทุนในกองทุนรวมที่เราเลือกเอาไว้ซึ่งในระยะยาวจะมีโอกาสสร้างผลตอบแทนที่งอกเงยขึ้นได้ และผลตอบแทนจากการลงทุนที่เลือก เราสามารถนำมาช่วยจ่ายค่าใช้จ่าย เช่น ค่าธรรมเนียมในการบริหารกรมธรรม์และค่าการประกันภัยที่เพิ่มขึ้นตามอายุ แต่ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับผลประกอบการของกองทุนที่เลือกด้วยครับ ซึ่งถ้าหากผลประกอบการดีก็เบาใจเรื่องความกังวลว่าจะจ่ายเบี้ยไม่ไหวในวัยเกษียณไปได้เยอะเลยครับ เพราะเราสามารถนำเงินที่งอกเงยส่วนนี้มา cover ค่าใช้จ่ายตรงนี้ได้ครับ ทีนี้นะครับถ้าสนใจอยากทำประกันสุขภาพให้ตัวเองควรเลือกประกันแบบไหนดี หากมองหาความคุ้มครองที่ครอบคลุมทั้งสุขภาพและโรคร้ายแรง เราขอแนะนำสัญญาเพิ่มเติม AIA Health Happy UDR เหมาเบิ้ลคุ้มอุ่นใจเรื่องค่ารักษาพยาบาล หรือหากมีงบจำกัดอย่างน้อยการเลือกทำประกันโรคร้ายแรงเพิ่มเติมไว้ก็ยังดีครับ เพราะว่าหากป่วยขึ้นมาค่ารักษาค่าใช้จ่ายอื่นๆ บานแน่นอนครับ ซึ่งก็มีให้เลือกทั้งแบบความคุ้มครองแบบเจอจ่ายจบ AIA CI Plus UDR และความคุ้มครองแบบเจอจ่ายหลายจบ AIA MultiPay CI Plus UDR ที่คุ้มครองได้จัดเต็มทุกระดับ แต่ถ้าเรามีงบเยอะและต้องการความคุ้มครองสูงๆ แบบครอบคลุมทั้งประกันสุขภาพและโรคร้ายแรง แนะนำให้ซื้อคู่กันทั้งประกัน AIA Health Happy UDR และ AIA MultiPay CI Plus UDR ครับ โดยสามารถเลือกระดับความคุ้มครองตามงบประมาณที่ต้องการได้เลยครับ สุดท้ายนี้การมีประกันทั้ง2แบบจะคอยเป็นเกราะป้องกันชีวิตและช่วยปิดความเสี่ยงค่ารักษาพยาบาลที่อาจส่งผลกระทบต่อการเงินของเราในอนาคตได้ ดังนั้นนะครับถ้าจะวางแผนการเงินทั้งทีต้องไม่ลืมวางแผนประกันสุขภาพด้วยนะครับ ติดต่อตัวแทน AIA หรือว่าดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ aia.co.th EP หน้าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร ถ้าอยากรู้ติดตามได้ที่ Unit Link Think Tank คลังความรู้ของคนคิดเผื่ออนาคตครับ